แต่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 แตง แต่แตงแตงแตง แต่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 แตง แตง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  ดนตรีดนตรีอันนี้ดนตรีสวัสดีครับทุกคนวุ่นวายสตอรี่ Channel นะจ๊ะ คิดฮอดคิดฮอดลูกนะบ้านลูกก็ไปใส่บ้านลูกก็ไปใส่ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นให้พูดก่อน สวยโอ้ยอีสวยกับพ่ออีสวย เออกูรู้แล้วกูสิมาหามึงไปหาลูกมึงอะไรมื้อนี่ จ้าจ้าจ้ารู้แล้วสิมาหาไปหาลูก ไม่เอาลูกก็ไปใส่แล้วว่าหัวมันเอ้ย จะเป็นลูกผักลูกผักไปเออวันนี้นะ เออเดี๋ยวจะเอาไปหาลูกเลยวันนี้จะเอาไปหาลูกเลยเมื่อกี้เปิดช่องไปให้พี่น้องเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวขอเปิดช่องก่อนแป๊บนึง ขอเปิดช่องก่อนอย่ามาขัดซีนขัดโชขัดลาบเด้เอาใหม่ ขอเปิดช่องก่อนเดี๋ยวจะพาไปหาลูก เออพักรถเข้าหนึ่งขอจะจอดรถเมื่อกี้นี่เดี๋ยวพาไปหาลูกสวัสดีเดี๋ยวเข้าไปเปิดช่องข้างใน เดี๋ยวพี่น้องเด้อแป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อใจเย็นเด้อติดตามต่อเด้อ โอ้ยประตูขึ้นเนี่ยเลยเข้าไปก่อนเจ้าเข้าไปก่อนเจ้าเข้าไปก่อนโอ้ย โอ้เดี๋ยวเจ้าเจ้าเจ้า เจ้าเจ้าจริงไม่ได้เอาเสือมาเปลี่ยนอย่าไฟอย่าไฟอย่าไฟอู้น่ารักจังเลยน่ารักจังเลยโอ้น่ารักจังเลย หยุดก่อนหยุดก่อนทุกคนทุกคนหยุดก่อนเขาเจ้าหยุดก่อนครับหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงคิดถึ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 งนั่งลงก่อนนะสวยเออสวัสดีครับทุกคนวุ่นวายสตอรี่ Channel นะจ๊ะ ว้าวมึงเอาลูกกูไปใส่มาค่ะทั้งคืนเมื่อกี้เอาลูกกูขึ้นมาเอาลูกกูขึ้นมาเอาลูกกูขึ้นมา เดี๋ยวข้าวสวยใจเย็นโอ้โหพี่น้องเมีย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 เออจ้าจ้าจ้าเดี๋ยวทั้งข้าวสวยข้าวเจ้าเลยนั่งก่อนลูกนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนข้าวเจ้านั่งก่อนข้าวเจ้านั่งก่อนข้าวเจ้านั่งก่อน เดี๋ยวนะพี่น้องเด้อ นั่งก่อนนะใจเย็นนะใจเย็นเดี๋ยวพูดก่อนคุยกันก่อนคุยกันก่อนนะลูกคุยกันก่อนเดี๋ยววันนี้จะพาข้าวสวยไปหาข้าวเหนียวโอเคไหมทั้งข้าวสวยทั้งข้าวเจ้าเลยเดี๋ยวเราจะพาไปหาข้าวเหนียวกับข้าวสากโอเคเปล่าโอเคก็ได้อย่ามาหาตัวกันเด้อแม่นี่พากลูกพากแม่ลูกมึงมันดื้อลูกมึงมันดื้อมึงรู้บ่มันไปพุ่นอ่ะมันปีนหัวเออบักห่าบักข้าวเจ้าลูกมึงน่ะไปพุ่นอ่ะมันก็ไปปีนหัวมึงรู้บ่สวยมันไปปีนหัวแม่นบ่มันปีนหัวอีหลีบ่แม่นข้าวสวยเกือบแบนรถฟอร์จูเนอร์สิเหยียบมันตายแม่งมันได้ลูกกูก็สร้างวีรกรรมบ่เว้นมือทว่าแม่ผู้แม่ภูมิใจในตัวมันวันนี้สวยจะได้ไปเจอลูกนะโอเคเป้าวันนี้เราจะพาข้าวสวยไปเจอลูกนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาคุณในวันไปด้วยนะฮะทำไมพร้อมหรือยังพร้อมมาถึงไปหาลูกไปหาลูกขอมือไปหาลูกขอมือขอมือเออขอมือแบบนี้อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเออไปหาลูกเดี๋ยวเราจะพาข้าวเจ้าไปหาลูกนะฮะรวมถึงสวยด้วยสวยก็อยากไปหา
ย หาวหมาหาวหมาหาว บ่เคยเห็นหมาหาวติ เบิ่งหมาหาวได้เนาะ สวยสิได้ไปหาลูก ดีใจ ไปเตรียมตัวความงามก่อนเด้อ ไปเตรียมความงามก่อน
เดี๋ยวเราจะพาข้าวเจ้าไปหา โอเคไหมข้าวเจ้า หรือข้าวเจ้าไม่อยากไป ดูหน้าสิ เจ้าอยากไปหาลูกปะ อยากไปหาลูกปะ ข้าวเจ้าอยากไปหาลูกปะ ข้าวเจ้ายังจำบ้านอุดรได้ปะ ทุกคนว่าข้าวเจ้ายังจำบ้านอุดรได้ไหม มันคิดถึงไหมวะ เพราะว่าเราไม่ได้มีรีแอคตอนที่ข้าวเจ้าอยู่บ้านลำเพียงเลย ลำพังเลยอะ เดี๋ยวจะพาไปหาลูก โอเคเปล่า พร้อมไหม พร้อมหรือยัง พร้อมมาถึงไปหาลูก ไปหาลูก ขอมือ ไปหาลูก ขอมือ ขอมือ เออ เออ ขอมือแบบนี้ อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง เออ ไปหาลูก เดี๋ยวเราจะพาข้าวเจ้าไปหาลูกนะฮะ รวมถึงสวยด้วย
สวยก็อยากไปหา เอ้ย หาวหมาหาวหมาหาว บ่เคยเห็นหมาหาวติ เบิ่งหมาหาวได้เนาะ สวยสิได้ไปหาลูก ดีใจ ไปเตรียมตัวความงามก่อนเด้อ ไปเตรียมความงามก่อน
เดี๋ยวเราจะพาข้าวเจ้าไปหา โอเคไหมข้าวเจ้า หรือข้าวเจ้าไม่อยากไป ดูหน้าสิ เจ้าอยากไปหาลูกปะ อยากไปหาลูกปะ ข้าวเจ้าอยากไปหาลูกปะ ข้าวเจ้ายังจำบ้านอุดรได้ปะ ทุกคนว่าข้าวเจ้ายังจำบ้านอุดรได้ไหม มันคิดถึงไหมวะ เพราะว่าเราไม่ได้มีรีแอคตอนที่ข้าวเจ้าอยู่บ้านลำเพียงเลย ลำพังเลยอะ เดี๋ยวจะพาไปหาลูก โอเคเปล่า
เฮ้ย ยามใดสิพาไปหาลูกวะ ถ้าโดนแล้วนี่นะ ยามใดสิสตาร์ทรถออกนี่นะ เบิ่งเลยคิดฮอดลูกนะ กะเหงากะเศร้ากะสร้อยคือหยังนี่นะ ผู้ใดพาเฮ็ดไป บักข้าวเหนียวไปเนาะ ได้ที่เสี่ยวสวยไปนำอีสากเนาะ ไผสิดูแลมันได้ล่ะ มันเลยปีนหินปีนข้านล่ะ เบิ่งหน้าสวย เศร้าคือหยังนี่ คิดฮอดลูกเนาะ เป็นบาปเป็นกรรมนะนี่นะ พากันพรากลูกพรากแม่ มึงเด้อ มึงจำไว้เด้อ บักเก่งเด้อ เฉพาะพ่อมึงหนีมีเมียน้อยเนาะ ห่าขัวซีน มึงเอ้ย มึงเฮ็ดจังซี่กับกู
<laughs> บูลลี่เจ้าของ
แม่คนนี้เนาะ ลูกกูเนาะ เอาไปเนาะ เอากูถิ่มไว้เนาะ กูใจสิขาดเนาะ ตื่นขึ้นมาก็บ่เห็นหน้าลูก นอนก็บ่เห็นหน้าลูก กินก็บ่ได้ นอนก็บ่ได้ ใจสิขาดละบัดทีนี้นะ โอ้ย